พี่นาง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 
หยังล่ะโอ้ยหยัง
พี่นางข่อยมีเรื่องสิมาบอกเจ้าฟัง
ว่า
อ้ายเอาอีกแล้วอ้ายอ้ายน่ะ
เป็นหยังไอ้มึงเป็นหยังไอ้มึงเป็นหยัง
กับแม่เสี่ยว
เป็นหยัง
เพิ่นกินกันแล้ว
กินกันแล้ว
อืม
อยู่ไสนาง
ข้างโพ้น
ไปมึงพากูไปเดี๋ยวนี้มึงพากูไป
เจ้าพังข่อยก่อน
หยัง
เรื่องมันมีอยู่ว่าจริงๆน้ำใด
ว่า
ข่อยได้ยินอ้ายว่า อ้ายขอเลียแน่
ขอเรียกเนี่ยบ่ได้โอ้ย
เลียแล้ว
เฮ้ย แท้น้อแม่เสี่ยวคืออยากมาแท้น้อ สิพาเพิ่นกินแซ่บๆเบิ่งมื้อนี้กินอยู่ข้างโพนแซ่บๆเบิ่งก่อนนะ แม่เสี่ยวนี่ มื้อนี้ก็คือสิสุกหลายแล้วล่ะ เซอร์ไพรส์แม่เสี่ยวแบบลูกแซ่บๆเบิ่งก่อนนะ
ใส่แล้วพ่อเสี่ยว มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
ตามนัดเลย
ตามนัดเลย
เออ
ไปที่ละตาเฮา
ปฏิล่ะไปเลือกเบิ่ง
เอามา เอามากินอยู่ข้างโพนนี่แซ่บๆ
เออ หน่วยใดสิแสบไปจะไปเลือก
ไปที่ละไปที่ละมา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 
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อ
จะเบิ่งเบิ่งแม่เสี่ยวจะเบิ่ง
ต้นนี้มันก็คือ
ฮะ
นั่นน่ะอันหน่วยนั่นเบิ่ง
ฮะ
นั่นหน่วยนั่นคือเป็นตาแสบ
อุ้ยข่อยบ่ฮู้เด้เจ้ามักเจ้ามักเจ้าเลยเจ้าจัดเลยเอาแบบแซ่บๆแม่เสี่ยวเอาแบบแซ่บๆเอาแบบแซ่บๆเป็นตาแซ่บแท้ตัว
แบบนี้เนาะ นี่ล่ะ เป็นตาแสบแล้วนี่ปะ
เออไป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 
เอาสายนี่
เอาข้างโพนข้างโพน
ข้างโพ้น จะว่ามันสีแดงบ่นี่
อู้เป็นตาแซ่บอยู่ไดล่ะ
เพราะว่ามันแดงแถเลยนี่
มากินอยู่พี่มากินอยู่พี่เดี๋ยวเมีย
มันดังปึงปึง
เดี๋ยวเมียเดี๋ยวเมียข่อยสิเห็น เมียข่อยสิเห็นเมียข่อยสิเห็น มามามาเอา เอาเบิ่งเอาเบิ่งเจ้าเฮ็ดเลยเจ้าเฮ็ดเลย
เห็นกระซางมันตัว
เจ้านั่นล่ะเป็นคนเฮ็ด
เห็นมันก็สิเป็นหยัง
โอ้ยเจ้า
ย่านสมบ่
เออเจ้าละเป็นคนเฮ็ดให้ข่อย
อุ้ยแตกปัวเลย
ฮะ
อุ้
เป็นจังได
ย
อุ้ยคือแดงจึงครึ่งแท้ของเจ้านี่แหม่
อีหยัง
เจ้าเอามาคือแดงจึงครึ่งแท้
พ่อเสี่ยวกับแม่เสี่ยว เฮ็ดอีกแล้ว
เป็นตาแสบบ่
ฮะ
อุ้ย
แซ่บติ
เสพพร้อม
อุ้ยข่อย
อะกุย
ข่อยข่อยขอเลียได้บ่นี่
ขอเลีย
เอาเลยเลียเลยเลียเลย
อ้า ย
ดูดน้ำได้บ่
ดูดพร้อมโอ้ยเจ้าเพื่อจังสิว่าอ้ายพี่นางกูเดี๋ยวบัดนี้
ได้
น้ำเจ้าคือหลายแท้
โอ้ยดำ
น้ำหลายแห้ง
โอ้ย
เลย
กินไปเป็นอย่างน้อ
กินไปว่าสัตว์
น้ำหลายแห้งแหม
อุ้ยก็โพดแท้
แซ่บปะ
อู้
เจ้าเจ้าอมให้เบิ่งเจ้าลองอมเบิ่ง
ลองอมเบิ่ง
ไปจังได
ก็หวานแท้
อู้
หวานบ่
หวาน
ลองลองดูดเบิ่งมันจะมันจะค่อยได้รสชาติอมอมแล้วก็ดูด
ยายแม่เสียวกับบ่คอย บ่คอยเลย อุ้ยมดแดงก็กัดกูพร้อมแต่ว่ากูต้อง
อมแล้วกระโดดบ่
เอออมแล้วก็ดูดลองเบิ่ง
อมแล้วดูดอมแล้วดูด
อ๋อ
อืม
ฮะ
อุ้ย
ไปจะไดไปจะไดบาดนี่
โอ้
อู้ก็ดีแท้แหม่
ดีพร้อมบ่ได้เจ้าดีอยู่เดี๋ยวแต่เจ้าต้องเจอพี่นางข่อยข่อยสิไปบอกพี่นางข่อยข่อยจะไปบอกพี่นางข่อยข่อยจะไปบอกพี่นางข่อยเว้ย
ดีบ่เจ้าดีบ่
แซ่บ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 
พี่นาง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 
หยังล่ะอ้อยหยังหยัง
ข่อยไม่อยากจะมาบอกเจ้าฟัง
ว่า
อ้ายเอาอีกแล้วอ้ายอ้ายน่ะ
เป็นหยังไอ้มึงเป็นหยังไอ้มึงเป็นหยัง
กับแม่เสี่ยว
เป็นหยัง
พอกินกันแล้ว
กินกันแล้ว
อืม
อยู่ใส่นาง
ข้างโพ้น
ไปมึงพากูไปเดี๋ยวนี้มึงพากูไป
เจ้าพังข่อยก่อน
หยัง
เรื่องมันมีอยู่ว่าจริงๆน้ำไหน
ว่า
ข่อยได้ยินอ้ายว่า อ้ายขอเลียแน่
ขอเรียกเนี่ยบ่ได้โอ้ยไป
เลียแล้ว เดี๋ยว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 อีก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 
หยัง
ว่าที่นี่อันแม่เชื่อหรอกว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นดูดเพิ่นดูดน้ำแล้วเพิ่นก็อมเพิ่นก็ดูด
มึงยังจะให้กูใจเย็นอีกมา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 
ไปวะ
เป็นจังไดไม่เที่ยวแซ่บบ่
มาพี่นางเฮ้ย
แซ่บ
นั่งไป
เห็นข้างโพ้น
ไป
แซ่บแฮง
ไปข้าง
ไปไปหยุด
แซ่บอีกเด้อ
ฮะอิหยัง
ย่อยมันเรามาสู้โดดกันเรียกกัน สู้เฮ็ดหยังกัน
แช่
เอ้า
ฮะ พักกันมาลักกินลักยากันบ่พักกินลักยากันอีกแล้วบ่
เอา
ข้างโพ้น
นั่น
ข้างโพ้น
บอกไปนะบอกไปบอกไปนะ
แม่น
ก็กินกันอยู่ข้างพ่อน่ะเนาะไม่
ข้างโพ้น เออ
ก็กินอีหลี
เที่ยว เออ
ปาจิท้า
ต้นบะหวดขา
ฮะ
ต้นหวดขา
กระต้นบงหวดคานั่นล่ะ
ข้างโพ้นต้นบักหวดค่ะ
บอกว่าอยากอายกูเลยบอกว่า
เฮ้ย
เอา
อยากอายกูเลยนะ
บ่อยากอายเลยพี่นาง
บอกมาโอ้ยบอกมาอีก
เจ้าดูด
เออ
แล้วเจ้าก็อม
แม่น
โอ้ย
เดี๋ยวส่วนเจ้าเลี่ยเบิงเจ้าขอเราเลี่ยเบิง
แซ่บแล้วอ่ะ
ก็แซ่บ
อันบัก
ก็ช่วงนี้มันฝนตกน้ำก็หลายเนาะ
แม่น
เออ
น้ำไหลพ่อมคอยลืมบอกเจ้าเรื่องน้ำ
เฮ้ยมึงให้กูให้จังไงมันนี่ดีนะ
น้ำไหลน้ำ
ฮะ
ให้กูให้จังไงก็มันดีนะ
แล้วเป็นหยัง
เป็นข่อยข่อยบ่ไปไว้
มันบ่ฮู้กัน
ข่อยสิบ่ไปแล้วไว้
เป็นหยัง
มึงยังสิหน้าตา
ฮะ
ยอมรับ
เธอทั้งสองคนอีเซียวอีเซียวบัดดีอีเซียวทรยศ
หยังเฮ้ย
อีเซียวกูไม่เคยด่ามึงมึงเปลี่ยนเพลงกับกูแบบนี้
เออบอกเราไปว่า บอกเราไปว่าเฮาไปลักกินว่าหันนั่น
ลักกินเห็นบอกยอมรับยอมรับ
เขาลักไปลักกินบักแตงโมกันอยู่
อีเซียว
ลักกินบักแตงโมเจ้า
แตงโม อยู่ข้างโพน
ลักกินบักแตงโม
เออ
เออ
อีเอ้ย
อันแสบ
มึงมึงว่าเขากินหยังกัน
แซ่บ
กับเพื่อนว่าเพื่อนเลี่ย
เรียกหยัง
อีอ้อยอีกแล้ว
เลี่ยบักแตงโมบ่
แม่น
ดูดเด้
ดูบักแตงโม
อมเด้
โอ้บักแตงโม
น้ำแตก
บักแตงโม
บักแตงโมน้ำมันหลาย
มึง
อีอ้อยมึงหาแต่เรื่องให้แต่กู
มึง มึงเอ็ดกูความนั้นกูเกือบคืนเบาหวานกูเกือบพุ่ง
เออ เดี๋ยวคนมีเรื่องจะให้ฟังเด้
ว่า
คนมีเรื่องนึง
มึงเอาอยู่นี่
เดี๋ยวขอขอขอมีเรื่อง
อีอ้อย
มึงเอาตอนนี้ก็ได้
เดี๋ยวมันมีอีกเรื่องนึงไงกว่านี้พี่นางเรื่องมันใหญ่กว่านี้
จัดการมาเลยเด้อเจ้าเด้อขอยเมื่อก่อน
เรื่องหยัง
เรื่องมันใหญ่กว่านี้แฮง
ว่า
อันคือคอยต้องไปแล้ว
อีอ้อยอีอ้อยอีอ้อย